ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน สังคมที่เราเคยพบเคยเจอเคยเห็นกันนะโยมก็คงจะเจอทั้งนักพูด นักคิด แล้วก็นักทำใช่ไหม นักพูดก็จะพูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจเพื่อแนะนำแนวทางเพื่อที่จะให้คนที่ผู้ฟังนั้นรู้สึกดีแล้วก็ มีทิศทางมีแรงบันดาลใจในการก้าวต่อไป นะนักคิดก็คือผู้ที่เห็นปัญหาแล้วก็รู้จักวิเคราะห์ปัญหานั้น แล้วก็ นำเสนอวิธีทาง แก้ไขใหม่ๆในการที่จะได้ ดำเนินงานไปสู่เป้าหมายต่อไป ส่วนนักธรรมก็คือผู้ที่ลงมือทำ รับคำสั่ง หรือว่าดำเนินตามเป้าหมายดำเนินตามแบบแผนดำเนินตามโครงการ เช่นนั้นไป ลุยไปนะ แต่ว่าบนโลกใบนี้โดยส่วนใหญ่จะมีทั้งนักพูดและนักคิดซะส่วนใหญ่ แต่นักธรรมจะไม่ค่อยมีนะจะมีแต่นักพูดกับนักคิดนะถ้านักพูดกับนักคิดไม่ได้มีลงมือทำ ไม่ได้ศึกษาไม่ได้มีประสบการณ์ ไม่ได้เข้าไปร่วมทำได้แต่พูดได้แต่คิด นั่นเขาเรียกว่านั่งเทียนเอา หมายความว่า เดาเอานึกเอาจินตนาการเอา โดยที่ไม่ได้ไปจับของจริงว่าหน้างานความเป็นจริงเป็นอย่างไรทุกๆแบบทุกๆงานนั่นกลายเป็นว่านักพูดกับนักคิดกลายเป็นนักวิจารณ์ที่ขาดเหตุขาดผลขาดความเป็นจริง แต่ถ้าเกิดนักธรรมเนี่ยนะ ได้รู้จักลงมือทำรู้จักคิดรู้จักพูดมีฟังพูดอ่านเขียนศึกษาแล้วแล้วก็ วิเคราะห์แล้วแล้วก็รับรองว่านักธรรมคนนั้นนะนะ จะประสบความสำเร็จแน่นอนนะ ยิ่งถ้าเป็นนักปฏิบัติธรรมแล้วเราก็เขาจะมีกำลังใจชั้นดีจากการทำสมาธิ เขาจะมีกำลังสมาธิในการโฟกัสได้ดีเขาจะมีกำลังสติในการระแวดระวังได้ดีเขาจะมีปัญญาในการแยบคายวิเคราะห์ปัญหาได้ดีแล้วเขาจะลงมือทำจนประสบความสำเร็จได้ดี นะแต่โลกใบนี้มีนักพูดนักคิดซะเยอะนักลงมือทำมีน้อยดังนั้นไม่ว่าจะศึกษาธรรมะก็ดีไม่ใช่พูดไม่ใช่คิดอย่างเดียวแต่ต้องลงมือทำจึงจะแนบแน่นกับความเป็นจริงนะพูดวิจารณ์ไม่ได้ก่อเกิดซึ่งประโยชน์แต่ถ้าได้เก็บนำมาวิเคราะห์แล้วนำมาพัฒนาแล้วลงมือปฏิบัติแล้วนำมาแก้ไขสู่ความเป็นจริงรับรองว่าทุกๆอย่างทุกๆงานนักพูดนักคิดนักทำมีอยู่ในตนเองหรือพูดน้อยๆคิดให้พอดีพอดีแล้วลงมือทำให้เต็มที่นำมาวิเคราะห์ให้อย่างดีสร้างความพอดีให้มันเกิดขึ้นแล้วเราก็รับรองว่าเกิดผลประโยชน์ต่อชีวิตของเราแน่นอนและไม่ขวางความเจริญไม่ขวางการพัฒนา ที่ก่อเกิดซึ่งประโยชน์ต่อสังคมแน่นอนดังนั้นแล้วไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากลายเป็นนักปฏิบัติธรรมกันญาติโยมทำสมาธิเนี่ยแหละนะจะเกิดทั้งสมาธิเกิดทั้งสติเกิดทั้งปัญญา กลายเป็นนักปฏิบัติธรรมที่เห็นความเป็นจริงตามความเป็นจริงแก้ไขตามความเป็นจริงสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร